คือมันก็ จะพูดยังไงดีอะนะครับ คือ SoFi เนี่ย ผมว่านะครับ ในอนาคตเนี่ยประมาณสัก 5-6 ปีเนี่ยจะต้องมีปัญหา เรื่องเปอร์เซ็นต์หนี้เสีย ส่วนตัวผมนะ คือตอนนี้ SoFi นะครับเขามีสัดส่วนหนี้เสียนะครับที่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับประมาณ 5% นะครับเขาน่าจะใช้ตัวเลขประมาณว่า off charge มั้งนะครับลองไป search ดูได้นะประมาณกลางๆ 5% นะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดว่า SoFi เนี่ยอยากที่จะ เติบโตทันกับความคาดหวังของผู้ถือหุ้นนะครับเขาก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยกู้มากขึ้นนะครับโอเคคุณอาจจะบอกว่า SoFi ก็ cross selling ได้นะครับ ทำให้ลูกค้าที่ปล่อยกู้อยู่แล้วมาลงทุนเพิ่มหรือว่าซื้อบริการอื่นเพิ่มใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ทันหรอกนะครับก็ต้องหาลูกค้าเพิ่มปล่อยกู้เพิ่มซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณโตมาจากกลุ่มลูกค้าที่เป็นเกรดดีใช่ไหมครับการที่คุณจะโตไวๆเนี่ยคุณอาจจะต้องไปคว้าลูกค้าที่มันแย่ขึ้นมานะครับซึ่งการที่คุณไปคว้าลูกค้าที่มันแย่ขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้สัดส่วนของหนี้เสียเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันผมก็เลยมองว่าในระยะ 5-6 ปีเนี่ย SoFi ก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ